ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์ เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมกำหนดรู้ชรามรณะ ย่อมกำหนดรู้เหตุเกิดแห่งชรามรณะ ย่อมกำหนดรู้ความดับแห่งชรามรณะ ย่อมกำหนดรู้ข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับแห่งชรามรณะ ย่อมกำหนดรู้ชาติและอื่นๆย่อมกำหนดรู้ภพ และอื่นๆย่อมกำหนดรู้อุปาทานและอื่นๆย่อมกำหนดรู้ตัณหาและอื่นๆย่อมกำหนดรู้เวทนาและอื่นๆย่อมกำหนดรู้ผัสสะและอื่นๆย่อมกำหนดรู้สลายตนะและอื่นๆย่อมกำหนดรู้นามรูปและอื่นๆย่อมกำหนดรู้วิญญาณ และอื่นๆย่อมกำหนดรู้สังขารทั้งหลาย ย่อมกำหนดรู้เหตุเกิดแห่งสังขาร ย่อมกำหนดรู้ความดับแห่งสังขาร ย่อมกำหนดรู้ข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับแห่งสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านี้แล ย่อมได้รับสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และได้รับสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์